สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวบันไดข้างนะครับ ของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ อันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ Poison Spyder นะครับ ก็เป็นสำนักแต่งนะครับ อันนี้วัสดุก็คือจะเป็นโลหะนะครับ โลหะแล้วก็ทำสีด้วย powder coat สีดำนะครับ เชื่อมด้วยมือนะครับ ของ อาร์ ซี โฟร์ สำหรับใส่รุ่น Land Rover สองรุ่นนี้นะครับ ก็คือตัว Land Rover ที่เป็นตัวเต็มนะครับ แล้วก็เป็นตัวกระบะนะครับ ใส่ได้ทั้งคู่ การยึดติดกับตัวบันไดเนี่ยก็คือยึดติดกับตัวแชสซีนะครับ ยึดติดกับแชสซีได้เลย ก็จะมีความแข็งแรง พอยึดติดเสร็จปุ๊บเนี่ยยึดกับแชสซีปุ๊บเนี่ยตัวบันไดเนี่ยจะมาอยู่ตรงขอบพอดีของตัว body นะครับ มันก็จะกันตัว body ได้จริงๆนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงพอที่จะกัน body ไม่ให้ไปขูดกับกับอุปสรรคต่างๆเวลาเล่นนะครับ อันนี้เนี่ยก็มีความยาวนะครับ ยาวสุดเลยนะครับ ยาวสุดก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ จากสุดนี่ถึงสุดนี่นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ แล้วก็ความกว้างนะครับ ความกว้างจากขอบตรงนี้นะครับ สุดเนี่ยประมาณ หกสิบห้า นะครับ หกสิบห้า มิลนะครับ แล้วก็ความยาวนะครับ รูถึงรูตัวนี้เผื่อว่าใครจะไปลองดูว่ารถตัวเองแชสซีเนี่ยมีจะรูพอที่จะใส่ได้ไหมรูถึงรูนี้ประมาณ สิบ เซนนะครับ สิบ เซนติเมตร แล้วก็ในแล้วก็ในถุงเนี่ยก็จะมีตัวสติกเกอร์ของที่เขียนว่า Poison Spyder ด้วยนะครับ แล้วก็มีน็อต เอ็ม สาม เนี่ยนะครับ มาให้ สี่ ตัวเพื่อที่จะยึดร้อยจากตัวแชสซีออกไปหาตัวขานี้นะครับ เพื่อความแน่นหนานะครับ นี้รหัสของมันก็คือ Z S S สองศูนย์เก้าเจ็ด นะครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับใส่ body Land Rover ได้พอดีนะครับ เป๊ะเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากไปใส่รุ่นอื่นนะครับ ก็ลองดูนะครับ ตามความยาวที่บอกนะครับ อันนี้ก็น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ถือว่าแข็งแรงนะครับ เพียงพอสำหรับการเล่นรถสเกลเลยนะครับ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม ห้า ช่องทางของเรานะของเรามี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง ห้า ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale thailand นะครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอช ดี Alien นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ ผมเอกครับ สวัสดีครับ